สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่วันที่ 8 เดือน 8 เป็นต้นไปนะคะ พลังงานความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ เข้ามาในชีวิตคุณ ชาวธาตุน้ำนะคะชาวธาตุน้ำมียอดวิวสูงที่สุด โอเคนะ ขอล้างไพ่นิดนึง ชาวธาตุน้ำวันที่ 8 เดือน 8 นะคะ พอธาตุใหม่ ประตูบานใดกำลังจะเปิดนะคะ สำหรับความเปลี่ยนแปลงสำหรับชาวธาตุน้ำราศีมีนราศีกรกฎและราศีพิจิกนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันเลยนะ ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเข้ามาชาวธาตุน้ำนะ อดีตขอไพ่3ใบ ปัจจุบันนะ อนาคตอันใกล้นี้ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเน้นการงานได้ ความรักความสัมพันธ์ได้ การเริ่มต้นโอกาสนะคะ หรือความรักความสัมพันธ์ที่เคยจบลงความสัมพันธ์ ใครบางคนอาจจะไม่ได้ลงทุนในความรักความสัมพันธ์ หรือการเงินที่คุณกำลังลงทุนไปที่คุณกำลังคาดหวังนะคะ อดีตที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่คุณกำลังพยายามขับเคลื่อนไปในอนาคตนะคะ คุณกำลัง มีความแตกต่าง มีระยะทาง มีความห่าง หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ความสัมพันธ์มันดู คนที่คุณคบหาเขาอาจจะลงทุนน้อยในความรักความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์การเงินของคุณยังไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณต้องการนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา ณ สถานการณ์ปัจจุบัน ณ ตอนนี้ นะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังเริ่มขึ้นนะ คุณมีความมั่นใจในตัวเอง คุณดึงพลังงาน มาอยู่ที่ตัวคุณเอง คุณมี passion คุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ พลังงาน King of Wands สามารถเป็นได้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ไพ่ที่ขึ้นเป็นสถานะผู้ชายก็คือคุณสามารถมีความมั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในตนเองนะคะ ดูแลรูปร่างตัวเอง แล้วก็นะคะมีโปรเจกต์ มี passion ไอเดียอะไรที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะมีความกล้าหาญมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะเจอใครบางคนที่นะคะเข้ามาขอโอกาสใหม่นะคะ เป็นความโชคดี โชคลาภ การงานการเงินของคุณจะเพิ่มมากขึ้น เงินอาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณได้ action หรือสิ่งที่คุณลงมือทำลงแรงทำไว้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับ ใครบางคน จะเข้ามานะคะ ขอโอกาสหรือลงทุนมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะ แต่ ในสถานการณ์ณปัจจุบันคุณมีความกลัวคุณมีความไม่ไว้วางใจคุณมีความหวาดระแวงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่ให้เชื่อเถอะนะคะว่ามันเป็นแค่อารมณ์ feeling ความกลัวสิ่งที่คุณควรจะทำก็คือคุณควรจะเปิดโอกาสให้ตนเองได้เจอสิ่งใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณมีคุณค่ามากพอจักรวาลจะมอบสิ่งที่ดีสิ่งที่คู่ควรกับคุณนะคะ คุณไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นะคะหรืออาจจะมีใครบางคนที่เป็นคนในอดีต เข้ามาเสนอ option ใหม่เป็นคนใหม่ action นะคะสิ่งที่เขาจะกระทำแบบจริงๆจังๆนะคะให้คุณคิดพิจารณาแต่ในชาวท่านก็ยังมีความกลัวนะคะกลัวบางสิ่งบางอย่างในสถานการณ์บางอย่างนะคะถึงเวลาที่คุณนะคะ ประตูบานใหม่ที่กำลังจะเปิดขึ้นคุณต้องทำการเยียวยานะคะเยียวยาจิตใจความสัมพันธ์ที่ใครบางคนนะคะทำให้คุณเจ็บปวดในอดีตคุณต้องปล่อยวางสิ่งนั้นเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่นะคะอาจจะเป็นครอบครัวความรักความสัมพันธ์ผู้คนที่แวดล้อมคุณหรือใครก็แล้วแต่ที่มีอิทธิพล ในความรู้สึกของคุณก็เลยเครียดและวิตกกังวลดึงพลังงานสิ่งนั้นที่มันไม่ดีที่มันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะคุณก็เลยไม่ไว้วางใจกับสิ่งใหม่ที่คุณกำลังจะได้รับณปัจจุบันนี้คุณจะต้องได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างหมอเชื่อว่าความสัมพันธ์คนของคุณที่เคยนะคะ อาจจะแบบว่าความสัมพันธ์ช้าความสัมพันธ์เขาไม่ action หรือเขาไม่มั่นใจในตัวเองเขาประมาทนะคะณสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่ดีที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณนะคะอนาคตอันใกล้นี้นะคะอาจจะเป็น1สัปดาห์1เดือนหรือขึ้นอยู่กับนะคะพื้นดวงเดิมของคุณว่าคุณจะได้สิ่งใหม่ช่วงไหนเพราะเราดูเป็นสถานการณ์รวมนะคะ อนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะมีความหวังครั้งใหม่นะสิ่งที่คุณรอคอยความรักความสัมพันธ์กำลังเริ่มต้นคุณอาจจะเริ่มต้นอะไรสิ่งใหม่นะคะสิ่งที่คุณมี passion กับมันไม่ว่าจะเป็นการงานใหม่นะความรู้สึกที่คุณมีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองการเริ่มต้นสิ่งใหม่ดึงดูดสิ่งที่ดีความรักความสัมพันธ์กำลังเริ่มใหม่นะคะในอนาคตอันใกล้ซึ่ง มันจะมีการมองไปถึงอนาคตซึ่งขยายการเติบโตในความรักความสัมพันธ์การงานนะคะให้คุณเชื่อมั่นนะคะว่าสิ่งที่คุณลงแรงลงมือทำเนี่ยมันสามารถต่อยอดไปในอนาคตได้นะคะให้คุณมี passion นะพลังงานชาวธาตุน้ำนะตอนนี้สถานการณ์มีพลังงานของ ความโชคดีเข้ามานะคะการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ซึ่งจะขยับขยายไปนะคะสองถ้วย Two of Cups นะคะไพ่ใบนี้คุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งนะคะที่มีการมาหันหน้าเข้าหากันปรับความเข้าใจเจอ connection ใหม่ในเพื่อนร่วมงานหรือความรักความสัมพันธ์ที่คนคนนี้มีความต่างกับคุณนะคะซึ่งคุณจะตกลงและนะ เขาเรียกว่านะปรับความเข้าใจเคลียร์ใจและจะจับมือไปด้วยกันนะคะพลังแปลง สรุปว่าใครที่นะคะยังไม่มีความรักนะคุณจะเจอความรักจะเจอโอกาสใหม่นะคะใครบางคนนะคะจะมีโปรเจกต์ใหม่นะและจะมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือเพื่อนหรือกัลยาณมิตรครั้งนี้นะคะจะทำให้คุณเนี่ยนะคะเยียวยาจิตใจและเกิดความคิดหรือมุมมองใหม่สำหรับความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันทีนี้เดี๋ยวเรามา clarify นะเดี๋ยวเรามาอธิบายให้ชัดเจนนะคะว่าในอดีตสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะคะ3ดาบทำไมมันอยู่ตรงนี้นะ3ดาบนะคะได้ clarify มานะคะ9ไม้นะเขาบอกว่าคุณเจ็บปวดเรื่องความรักความสัมพันธ์มานะคะคุณก็เลยเกาะป้องกันตัวเรื่องความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะคะที่เคยทำคุณเจ็บปวดในอดีตที่นานๆมากๆแล้วหรือผิดหวังเสียใจเรื่องความรักความสัมพันธ์ โดนคนทรยศหักหลังคุณก็เลยไม่ไว้วางใจใครเลยในอดีตนะคะทุกเรื่องนะคะแต่ณตอนนี้ Clarify ได้มาว่าโอกาสใหม่สิ่งใหม่ Page of Cup นะคะกำลังเข้ามานะ Page of Cup นะโอกาสใหม่นะคะ คุณได้รับพรนะคะ จากนะคะจักรวาลแล้วว่าคุณมีโอกาสที่จะติดต่อสื่อสารมีการส่งข้อความมีความรักใหม่มีโอกาสใหม่หยิบยื่นเข้ามาในชีวิตคุณคนคนนี้อาจจะเข้ามาเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เหงาไม่เศร้าไม่ต้องเสียใจมันเป็นแค่การเริ่มต้นนะคะคุณมี feeling อารมณ์ในความรักหรือในมุมมองที่มองกับผู้คนสิ่งใหม่นะคะที่กำลังเข้ามาในหัวใจของคุณนะ Clarify ต่อไปได้7เหรียญนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะมันจะเป็นไปอย่างช้าๆจะมีการดูแล take care หรือเอาอกเอาใจหรือคุณอาจจะเริ่มต้นงานใหม่หรืออะไรก็ได้ที่ทำไมคะมันจะสามารถขยายเจริญเติบโตไปได้ในอนาคตนะเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามา clarify ว่า สถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะ King of Wands Ace of Pentacles นะคะณสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะคะความเครียดของคุณ ชาวธาตุน้ำ ความเครียดของคุณคือสิ่งใด King of Cup นะคะสถานการณ์ณปัจจุบันนี้นะคะแสดงว่าความรักหรือความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามานะคะเสนอยื่นไมตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังเจอคุณอยากได้คนที่โรแมนติก take care ดูแลห่วงใยนะคะแต่คนคนนี้ยังไม่เป็นที่พอใจณสถานการณ์ปัจจุบันคือในการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือส่งข้อความนะคะหรือสถานการณ์การงานหรือโอกาสที่คุณกำลังจะได้รับหรือการไม่พึงพอใจในตัวตนของคุณเองคุณอาจจะมีความไม่มั่นใจในรูปร่างสรีระหรืออะไรแต่ให้คุณเชื่อมั่นเถอะว่านะคะ ตัวของเราเองนะคะ เป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดนะคะในจักรวาลนี้ไม่มีใครเหมือนเราและเราก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนใครให้คุณมีความมั่นใจนะณสถานการณ์นี้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเองขึ้นนะคะคุณจะมีความสุขคุณจะมีความอารมณ์เบิกบานขึ้นถ้าในด้านความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าถามว่าถึงแม้คนคนนี้จะไม่ค่อยมีความโรแมนติก นะไม่ค่อยแสดงออกหรืออะไรเขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินของเขานะคะแต่มันยังมีความมั่นคงอยู่นะคะในสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณนะคะซึ่งมันอาจจะสามารถมองไปที่ในอนาคตก็ได้นะคะให้คุณมั่นคงกับอารมณ์ของตนเองนะสถานการณ์ปัจจุบันนะชาวธาตุน้ำนะคะสิ่งที่จะเข้ามาความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อนาคตอันใกล้นี้นะคะสามไม้เด็กถือไม้และ Two of Cups นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายว่า <coughs> สิ่งที่ความสัมพันธ์เนี่ยนะคะกำลังเริ่มต้นในการเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณรู้สึกว่านะคะมี passion มีความสุขสนุกสนานที่จะเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะเป็นคนใหม่กิ๊กๆเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กำลังกลับมาขอโอกาสพูดคุยก็ได้เช่นกันนะคะในสถานการณ์นี้คุณนะคะกำลังมองไปในอนาคตว่านะคะ แต่ไพ่สามใบนี้มันยังเป็นพลังงานที่ดีอยู่นะคะอาจจะเป็นมิตรภาพที่เข้ามาและขยับขยายความรักความสัมพันธ์นะคะคุณและเขานะถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์มีใจที่ตรงกันนะคุณจะพบเจอเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่ถูกใจนะคะคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือจะจับมือคุณไปในอนาคตมันยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่ให้คุณเชื่อมั่นตามนี้นะคะไม้นะคะการเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะคุณนะคะอาจจะพบเจอใครบางคนนะคะที่เป็นพลังงานของชาวธาตุดินก็ได้พฤษภกันมังกรได้เช่นกันนะคะในความรักความสัมพันธ์นะคุณรักตนเองนะคะและสิ่งนี้แหละนะคะมันจะทำให้ใครบางคนกลับเข้ามาเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะงานที่ดีมากๆเลยนะชาวธาตุน้ำอ่ะหมอขอ clarify ต่อนะ คนคนนี้รักคุณและมองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะคะให้คุณเปิดน้อมรับพลังงานนี้ The Lover ขึ้นมานะคะพลังงานราศีมิถุน นะคะ ราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นราศีมิถุนนะคะหมอเชื่อว่ามันเป็นความรักความสัมพันธ์ นะคนที่คุณรู้จักในอดีตนะคะหมอไม่ได้หมายถึงความรักเก่านะคะคือคนที่เราเคยดิวนะคนที่เรารู้จักในอดีตนะคะเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้ชอบเราหรือเปล่าคนนี้รักเราหรือเปล่านับจากนี้ไปคุณจะได้ความ เข้าใจหรือคุณจะได้รู้สึกว่าคนคนนี้แหละที่เขาจะจีบเราเขากลับมาเห็นคุณค่าในตัวตนของเราเมื่อเรารักตัวเองมากขึ้น มีการย้อนนะคะเข้ามาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจหันหน้าเข้าหากันแตกต่างสีผิวสีผมอายุภาษาวัฒนธรรมได้ทั้งหมดนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงไหมก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นที่จะเรียนรู้กันไปนะคะ ขอ clarify นะคะ สามนะสามไม้นะเขาบอกว่าอุปสรรคและปัญหาต่างๆนะคะด้านระยะทางหรือความไม่แน่นอนใจในคนคนนี้นะคะคนคนนี้เขากำลังจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างกลับมานะแก้ไขปัญหากลับมาติดต่อสื่อสารเพื่อเรียนรู้ตัวตนของคุณและคุณก็ต้องเรียนรู้ตัวตนของเขาเพื่อก้าวไปสู่ความสัมพันธ์ในอนาคต นะคะเขาบอกว่าเรื่องการงานนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับ โซเชียลออนไลน์นะการเขาเรียกว่า ทำงานอยู่ต่างประเทศหรือไปต่างประเทศหรืออะไรก็ได้นะคะสิ่งใหม่ที่คุณกำลังจะทำอนาคตอันใกล้นี้ หมอขอดู2ถ้วยนิดหนึ่งนะคะอนาคตอันใกล้นี้ขอ clarify นะคะ2ถ้วยนะคะการปรับสมดุลการปรับ balance การหันหน้าเข้าหากันการเคลียร์นะคะความรู้สึกที่ตรงกันนะคะคุณอยากได้ความชัดเจนคุณอยากได้ commitment การให้และได้รับที่เท่าเทียมกันชาวธาตุน้ำคุณต้องบอกนะคะความต้องการของคุณว่าสิ่งใดที่คุณต้องการคุณไม่ได้อยากได้ความรักความสัมพันธ์แบบที่แบบเล่นๆที่เหมาะสมกับคุณนะคะความชัดเจนจริงจังในความรักความสัมพันธ์มีพลังงานราศีตุลและลัคนาตุลเข้ามานะคะเขาบอกว่า energy นี้นะคะให้คุณปรับพลังงานที่เป็นแบบว่านะคะสมดุลไม่ต้องรีบหรือไม่ต้องเร่งนะคะที่จะตัดสินใจว่าคนคนนี้ ที่กลับเข้ามานะคะคนในอดีตหรือไม่ใช่ความรักเก่าไม่ใช่แฟนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่กลับมาขอโอกาสนะคะขอยื่นไมตรีให้คุณปรับความเข้าใจค่อยๆคุยกันไปนะคะ ก็บอกว่า9เหรียญนะคะคุณยังเชื่อมั่นว่านะคะบางคนก็อาจจะตัดสินใจว่านะคะคุณจะต้องปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะการตัดสินใจของคุณนะหมอเชื่อว่าอนาคตอันใกล้นี้ชาวธาตุน้ำนะบางคนก็ยังมั่นคงและมั่นใจในตัวเองว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองแต่กำลังเข้ามานะคะแต่บางคนนะคะคุณกำลังรู้สึกว่านะกำลังเพิ่งจะเริ่มต้นหรือความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะพลังงาน The Fool ก็คือมันเป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ต้องเคลียร์พลังงานออกไปนะคุณกำลังคิดหรือลังเลใจเหมือนกันนะคะตัวคุณเองนะธาตุน้ำว่าเวลาฉันโสดฉันก็มีความสุขไม่ต้องเครียดหรือวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์หรือสถานะความรักความสัมพันธ์นะคะพลังงาน The Fool นะคะอาจจะยังไม่มีการพูดคุยหรืออะไรที่มันเป็นกิจจลักษณะนะคะสำหรับคนที่เข้ามาปรับความเข้าใจให้คุณนะคะเคลียร์พลังงานปล่อยชีวิตจิตวิญญาณเป็นอิสระมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่จะรับใครเข้ามาในชีวิตเรานะความโสดอาจจะ นะคะอาจจะหมดไปแต่บางคนที่คุณโสดมานานมากๆอนาคตอันใกล้นี้ชาวธาตุน้ำพอมีคนเข้ามาเริ่มต้นหรือเรียนรู้กับคุณนะคะคุณกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะสถานการณ์นี้มันจะเป็นไปได้ไหมมันมีความหวาดกลัวหวาดระแวงหรือสถานการณ์นี้คนคนนี้จะทิ้งฉันไปไหมคนคนนี้จะจบสิ้นไหมวันเวลาเท่านั้นนะคะจะช่วยพิสูจน์ว่าใครคนนี้คือคู่ของคุณไหม มี energy ที่คุณจะเจอเนื้อคู่นะคะอาจจะเป็น soulmate twin flame ก็ได้เช่นกัน เพราะอันนี้เราดูสถานการณ์แบบภาพรวม เป็นไปได้ว่าคุณจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ใจตรงกันนะคะ แต่ในการเรียนรู้หรือเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะณตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ถึงเวลาที่คุณจะต้องเยียวยาจิตใจ ดึงพลังงานความมั่นใจมาที่ตัวคุณ ความรักความสัมพันธ์นะคะ บางคนโสดนานและคิดว่าโสดแล้วก็มีความสุข มีความมั่นอกมั่นใจอยู่ได้ด้วยตนเอง บางคนคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์ เพราะบางทีเวลามีความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังคิดหรือวิตกกังวลนะ สถานการณ์บอกว่าความที่คุณไม่รู้ สิ่งที่คุณไม่รู้ The Moon สิ่งที่กำลังจะเข้ามาอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณคาดคิดนะคะ บางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองหรอกว่าฉันจะดีส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่เวลาที่เราเซนซิทีฟอารมณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตคุณได้3ดาบแสดงว่าคุณเคยผิดหวังเสียใจในอดีตมา คุณก็เลยกลัวสิ่งที่กำลังจะเข้ามา The Moon คุณไม่รู้นะคะ ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร คุณกลัวว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันจะจบไหมนะ มันจะต้องเลิกลาไหม Tower นะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณไม่รู้อาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าคุณคาดคิด Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาเวลานะคะจะเป็นตัวกำหนดหรือตัวนำพาว่าการงานของคุณนะคะชีวิตของคุณหรือความรักความสัมพันธ์ของคนคนนี้นะคะแต่หมอเชื่อว่ามันเป็นไปในพลังงานที่บวกนะคะที่บวกมากกว่าบางครั้ง The Moon เนี่ยนะคะจักรวาลอาจจะไม่ได้บอกคุณว่าเฮ้ยนะคะว่าสิ่งนี้คืออะไรคุณมองไม่เห็นสิ่งนั้นถูกไหมคะแต่ที่หมอ clarify ให้มา Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะใช้วันเวลาเนี่ยคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีนะคะเอาง่ายๆว่าเจอสิ่งที่ดีนะคะแต่ในระหว่างทางนะคะ มันขึ้นอยู่กับอารมณ์ feeling ของคุณถูกไหมคะว่าเราจะนิ่งพอไหมในความรักความสัมพันธ์เพราะว่า Queen of Pentacles คุณต้องนิ่งคุณต้องมั่นใจในตัวเองนะคะคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณเองนะคุณต้องเชื่อมั่นว่านะคะความร่ำรวยความสำเร็จหรือการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์คุณมีดีพอสำหรับความรักหรือคนที่จะเข้ามาจริงจังชัดเจนกับคุณคุณจะได้รับความรักครั้งนั้นนะคะอย่าให้สิ่งที่คุณกลัวหรือความสัมพันธ์ที่เป็นในอดีตเนี่ยนะคะมาดึงคุณหรือมาทำให้คุณไม่กล้าที่จะมีความรักนึกออกไหมคะ นะมันเป็นสถานการณ์นี้นะคะจักรวาลบอกว่าคุณนะคะต้องปลดปล่อยนะคะบางสิ่งบางอย่างอย่าบล็อกหรืออย่าปิดกั้นนะคะความสุขความสนุกสนานความร่าเริงหรือความมีเสน่ห์ของคุณนะคุณจะต้องมีความสุขร่วมไปกับสิ่งที่กำลังเข้ามานะคะ Judgment ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณนะคะมีพลังงานที่เรียกเนี่ยเรียก soulmate เรียกเนื้อคู่เรียกความสุขของคุณหมอเชื่อว่าคุณจะมีความสุขถ้าเกิดเราไม่คิดพลังงานภาคลบ แสดงว่าชาวธาตุน้ำนะคะประตูบานใหม่ที่กำลังเปิดขึ้นหรือความเปลี่ยนแปลงก็คือคุณต้องอยู่ในสถานการณ์ที่เยียวยาจิตใจนะคะเยียวยาจิตใจก่อนคุณถึงจะพร้อมรับความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่แล้วเชื่อมั่นและนิ่งนิ่งนะคะพลังงานนิ่งและมั่นคงในความรู้สึกของตัวเองไม่คิดนะคะไม่คิดย้อนกลับนะคะวนไปวนมาอย่างนี้นะคะมันเป็น energy ที่กำลังจะเคลื่อนไปนำความสุขนำสิ่งที่ดีมีการเฉลิมฉลองความรักที่ดีนะคะความรักที่สนับสนุนความรักที่เกื้อกูลคุณหรือคุณจะเจออะไรที่มันเป็นความสุขความอุดมสมบูรณ์หรือโชคลาภหรือสิ่งที่คุณรอคอยกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะชาวธาตุน้ำนะ ขอคำแนะนำนิดหนึ่งนะคะคำแนะนำให้ชาวธาตุน้ำนะคะ10ไม้นะคะสิ่งที่หนักใจที่หนักเหนื่อยหรืออะไรนั้นนะคะมันจะหมดไปอย่างเช่นคุณทำงานมาก นะคะคุณทำงานมากคุณทำงานในความสัมพันธ์มากเลยแต่ฉันไม่ได้อะไรสิ่งนั้นมันจะจบไปหรือความหนักอกหนักใจนะคะจะจบไปจะมีการเคลื่อนย้ายนะคะไปข้างหน้าบางคนคุณอาจจะเปลี่ยนงานบางคนคุณอาจจะได้ความรักครั้งใหม่บางคนคุณอาจจะเดินทางนะคะว่าเจอกับความสุขนะคะความสุขนี้อาจจะเป็นตัวของคุณเองที่มองในภาพบวกและคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นได้ด้วยตัวของคุณเองหรือคุณจะพบใครบางคนนะคะทำให้คุณมีความสุขอนาคตอันใกล้นะคะสร้างความสัมพันธ์นะคะไพ่5ถ้วยนะคะคุณอย่าคิดถึงความเศร้าความเสียใจหรือคิดถึงอนาคตมากเยอะเกินจนเกินไปแต่หมอไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้คิดถึงอนาคตว่าเราคบคนนี้จะมีอนาคตหรือไม่มีไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่เราเคยผิดหวังเสียใจความเศร้าเห็นไหมคะ เนี่ยนะคะเห็นไหมคะสิ่งที่เขาบอกว่าความเศร้าความเสียใจเนี่ยนะคะคุณไม่ต้องแบกมันไว้คุณแบกความสุขไว้สิคะเห็นไหมคะชาวธาตุน้ำอันนี้เป็นคำแนะนำของจักรวาลนะการเคลื่อนที่ไปสู่ความสุขนะคะสิ่งนี้มันจะลบความทุกข์ความเหงาความเศร้าหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณของคุณ อาจจะเป็นการปรับความเข้าใจคนในครอบครัวเดิมของคุณอาจจะมีการเดินทางนะคะหรือความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังรู้สึกว่าหนักอกหนักใจนะคะในความสัมพันธ์มันเศร้าเสียใจไม่ได้เติมเต็มสิ่งนี้นะคะให้คุณคิดว่านะในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่รอคอยเนี่ยจักรวาลบอกว่า10ถ้วยความสุขความเป็นครอบครัวความอุดมสมบูรณ์หรือการแต่งงานก็ได้เช่นกันนะคุณจะได้รับชัยชนะนะคะ สิ่งที่คุณ ลงทุนลงแรงไปอาจจะเป็นงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงคุณได้รับชัยชนะคือคุณชนะในความสัมพันธ์นะคุณชนะใจคนคนนั้นคนคนนั้นเลือกคุณเนี่ยมันจะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะชาวธาตุน้ำนะ8/8นะคะพอท่านใหม่สิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชาวธาตุน้ำนะคะโอเคนะ นะคะเอาราคาน่าจะประมาณนี้นะส่วนใครที่ อยากจะดูล้วงลึกลงไปว่าเอ้ยความรักความสัมพันธ์หรือคู่ของคุณ หรือคนที่คุณคบหาดูใจนี้มันมีแนวโน้มใช่ไหมนะคะดูดวงนะคะภายใน 6 เดือน 30 นาที 990 บาท หรือคุณอยากจะซื้อโปรโมชั่นที่เป็นแบบจ่าย 2,000 บาท และคุณสามารถคุยนะคะ ให้คุณเลือก 30 นาที 4 ครั้งนะคะ และนะ1ชั่วโมง 2 ครั้งเราจะนัดเป็นรอบๆนะคะ นะเฉลี่ยใน 2,000 ที่คุณจ่ายเนี่ย 30 นาทีแค่ราคา 499 บาท ซึ่งราคาถูกมากๆเลยนะคะ ใน 2,000 บาทนี้คุณจะได้อะไรมั่งนะคะ คุณจะได้นะจิตวิทยาปมค้างใจของคุณทำไมคุณไม่ประสบความสำเร็จในความรักตัวตนของคุณเป็นแบบไหนสิ่งที่ควรปรับเปลี่ยนนะดูครั้งเดียวไม่จำเป็นต้องดูดวงอะไรไปเรื่อยๆตลอดชีวิตนะคะทีนี้ทำอย่างไรคุณถึงจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์นะคะหรือคนที่คุณคบคุณคุยด้วยหรือความสัมพันธ์ที่กำลังเข้ามามีแนวโน้มที่ดีไหมนะคะเขาจริงใจไหมนะคะหรือเรายังไม่รู้จักเขาดีพอไพ่จะบอกว่าคนของคุณเป็นอย่างไรหรือมีอะไรติดมาไหมนะคะมันจะเป็นประมาณนี้นะถ้าใครสนใจ add ไลน์ ID ขอคนที่พร้อมโอนนะคะช่วงนี้หมอแจนมา standby ที่กรุงเทพแล้วยังมีคิวอยู่นะคะถ้าใครอยากรู้สถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะต่อคุณนะคะก็ add ไลน์ ID มาได้นะชาวธาตุน้ำหมอแจนฝากไว้นะคะเอาละค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะได้รับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าเกิดว่าสิ่งนี้ที่พูดไปหรืออะไรนะคะถ้าคุณชอบในการทำนายของหมอแจนนะคะ ถ้าใครที่อยากจะ donate สนับสนุนโอนเงินผ่านบัญชีกสิกรตอง4รายได้ส่วนนั้นเราจะใช้ในการทำบุญปฏิบัติธรรมในครั้งต่อไปของหมอแจนนะคะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคนที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลไปหรือ donate สนับสนุนหรือใครที่เข้ามาชมคลิปไม่กดข้ามโฆษณาหมอแจนกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ชาวธาตุน้ำขอบคุณและสวัสดีค่ะ